กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางฉวีรัตน์ เกษตรสุนทร สมาชิกวุฒิสภานะคะ จากการที่คณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาค่ะ ได้ศึกษายุทธศาสตร์และข้อเสนอแนวทางในการจัดทำ หลักสูตรอาชีวะฐานสมรรถนะ เพื่อรองรับโครงการพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออกนะคะ หรือที่เรียกว่า EEC และได้มีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆนั้นทำให้แผนยุทธศาสตร์ดังกล่าว มีทิศทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันก็ต้องขอชื่นชม เพื่อที่จะสนับสนุนให้รัฐบาลได้ดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพ ตามเป้าหมายของโครงการนะคะ ทำให้เห็นถึงความสำคัญในด้านของสายอาชีพ โดยเฉพาะอาชีวศึกษา ทั้งสายยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อัจฉริยะเกษตร อาหาร คมนาคม และท่องเที่ยวนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และเป็นกลไก สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม ดิฉันมีความเห็นเพิ่มเติม 2 ประเด็นนะคะ ที่ควรจะได้เพิ่มเติมจากความเห็นของคณะกรรมาธิการการศึกษา ในครั้งนี้นะคะ ประเด็นแรกนั้นก็คือ เรื่องรูปแบบของหลักสูตร ดิฉันคิดว่า ในสถานการณ์เชื้อโควิด-19 นั้นเนี่ย เป็นวิกฤตอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดโอกาส ในการพัฒนาด้านแรงงาน กระทรวงแรงงานจึงน่าจะเป็น หน่วยงาน ที่มีบทบาทสำคัญอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ในการที่จะสนับสนุนให้เกิด การพัฒนาหลักสูตรด้านอาชีวศึกษาฐานสมรรถนะ โดยใช้ฐานข้อมูลของกระทรวงแรงงานเนี่ยค่ะ ที่จะคัด คนตกงานที่มีฐานความรู้ด้านอาชีวศึกษา และกำหนดให้กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกในการที่จะนำเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เนี่ยนะคะ และใช้เป็นฐานในการวางแผนสำหรับ การผลิต แรงงานคุณภาพในภูมิภาคอื่นๆด้วยนะคะ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการการศึกษาเนี่ยค่ะ ควรร่วมกันกำหนดให้มีหลักสูตรเร่งรัด เฉพาะสายอาชีพที่ผู้ประกอบการต้องการ โดยเป็นหลักสูตรเพิ่มสมรรถนะในกระบวนการ เพิ่มทักษะจนจบ ปวส หรือปริญญาตรี ได้ทุนการศึกษาฝึกงานและเข้าทำงานในสถานประกอบการนั้นๆ เป็นการประกันว่า มีงานทำแน่นอนหลังที่เขาจบ การศึกษานะคะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างของโมเดลสัตหีบนะคะ ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะคะ ในปัจจุบันที่เห็นว่าแรงงานด้านนี้ขาดแคลนนั้นเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงเกิดการพัฒนา รูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับการทำงานนะคะ ที่เราเรียกว่า WIL นะคะ หรือว่า Work Integrated Learning ขึ้นด้วยการทำความร่วมมือของ3ฝ่ายนะคะ ได้แก่สถานศึกษาสถานประกอบการและสมาคมองค์กรหรือวิชาชีพ จึงเป็นที่มาของสัตหีบโมเดลเนี่ยนะคะ เพื่อ ที่ทำให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าว แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่ม ขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับอาเซียนด้วย ประโยชน์ของโครงการนี้ที่จะได้รับนั้น ด้านการศึกษาสถานศึกษานั้นก็สามารถที่จะยกระดับการเรียนการสอน ยกระดับฝีมือช่างเฉพาะให้มีทักษะทัดเทียมในระดับ นานาชาตินะคะ แล้วก็ผลิตแรงงานวิชาชีพได้ตรง ตามที่สถานประกอบการต้องการนะคะ ส่วนด้านสถานประกอบการนั้นเนี่ยก็จะลดปัญหา แรงงานเฉพาะของสถานประกอบการเอง มีแรงงานรองรับการเติบโตนะคะในของสถานประกอบการในอนาคต ส่วนในด้านของสมาคมหรือองค์กรวิชาชีพนั้นก็ สามารถที่จะประสานนโยบายให้สอดคล้องกับ ความต้องการของภาคเอกชน โดยเข้าร่วมกำหนดสมรรถนะวิชาชีพให้เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ การที่ร่วมกัน3ฝ่ายเนี่ยก็คือทำให้เห็นว่าผู้ใช้นั้น ได้ร่วมคิดผู้ผลิตก็ร่วมกำหนดนะคะ และก็ภายใต้บริบทที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบดิฉันเห็นว่าโมเดลอันนี้เนี่ยน่าจะใช้ขยายไปเพื่อจะ สร้างให้เกิด อาชีวะ ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ในประเด็นที่2ดิฉันเห็นว่า ยุทธศาสตร์ฉบับนี้ค่ะ ยังไม่ได้กล่าวถึงอย่างเข้มข้นในเรื่องของกำหนดหลักการที่จะต้องคำนึงถึงนะคะ ในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์นะคะ และการสร้างการรับรู้ที่เข้าใจของผู้เรียนในระดับต้นก่อนที่จะเข้าสู่อาชีวศึกษาหรือปริญญาตรีก็ตามนะคะ การสร้างแรงจูงใจเนี่ยค่ะ ให้ผู้เรียนได้เห็นประโยชน์ของการเรียนอาชีวะ ศึกษาเนี่ยเป็นวิชาชีพหรือต่อยอดเพื่อเพิ่มสมรรถนะ ในสายอาชีพที่ตนเองได้เรียนมาและที่สำคัญที่สุด คือการเข้าโครงการนี้เมื่อจบแล้วได้ทำงานแน่นอน อยากให้ผู้เรียนเนี่ย มีความภาคภูมิใจในสายอาชีพอาชีวะ และเชื่อว่าทุกคนที่เรียนสายอาชีวะนั้นเนี่ย เป็นคนเก่งคนดีนะคะแล้วก็ถ้ามีใจรักในสายอาชีพนี้เนี่ย ก็จะทำให้บุคคลเหล่านี้ เป็นบุคคลสำคัญในการที่จะขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศได้ที่ดิฉันได้เอ่ยถึงเรื่องประชาสัมพันธ์นี้ มิใช่ อยากให้ว่าการดำเนินการนั้นเนี่ยควรจะเริ่มประชาสัมพันธ์ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นการจัดทำหลักสูตรเพื่อ เป็นการกระจายและกระตุ้นให้ ผู้ที่อยู่ในระบบการศึกษาในระดับมัธยมต้นมัธยมปลาย ได้รับรู้และเตรียมพื้นฐานของตนเองพร้อมที่จะเข้าสู่หลักสูตรอาชีวศึกษาในวิชาชีพที่มีสมรรถนะสูงนะคะ ไม่ใช่ว่าจบแล้วถึงประชาสัมพันธ์ก็ให้เริ่มประชาสัมพันธ์ตั้งแต่แรกนะคะก็จะทำให้ ได้ ครูก็ดีอาจารย์ก็ดีนักศึกษาก็ดี นะคะและศึกษานิเทศก็ดีที่จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในยุทธศาสตร์นี้และก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยเราจะได้ ผู้ที่มาสู่อาชีวะได้มากยิ่งขึ้น ที่จะได้ไม่ต้องขาดแคลนอย่างทุกวันนี้ตามที่ปัญหาที่รัฐบาลประสบอยู่นะคะก็ขอกราบเรียนเพิ่มเติมเพียง2ประเด็นค่ะขอบพระคุณค่ะ